สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ O7K การันตี 2 ตัวประกายแสง NuTTy นะครับผม <laughs> คลิปนี้ผมมาอ่านล่วงหน้านะครับ ผมเชื่อมั่นว่าคนจะกดไลค์คลิปที่แล้วของผมเกิน 100 ไลค์เนอะนะครับ ก็ตามสัญญาเลยนะครับผม คลิปตอนเนี้ยคลิปที่แล้วอะ on air อยู่กดไลค์ประมาณ 50 คนเนาะแต่ผมก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าคนจะไปกดไลค์กันให้ครบ 100 เนาะเพราะฉะนั้นผมขอทำตามสัญญาเลย กดไลค์ครบ 100 ผมเติมเพิ่มนะครับ เอา O7K มาอีกตัวหนึ่งแล้วก็คลิปนี้จะผสมเอาการันตีมาด้วยนะครับผมการันตี O7K ตัวหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เรามี 200 กว่าตัว 200 กว่าตัวสำหรับ 5 ดาวบวก 5 นะครับ แล้วก็ผมเติม
จะคงอยู่ชั่วนิรันดร์
มาแล้ว เติมเพิ่มมาแล้วนะครับนี่เลยฮะ
ดูเหมือนจะมีจดหมายมาส่งนะคะ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม SEVEN KNIGHTS Re:BIRTH เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรีและสะสมส่วนลดสูงสุดถึง 25%มีช่องทางการชำระที่หลากหลาย และช่องทางการชำระใหม่ S Pay Later ต้องที่นี่ที่เดียว Richman Shop เท่านั้น
โอเคครับนี่ฮะเติมมาจาก Richman Shop แล้วนะแต่ผมยังไม่รับนะตอนนี้เดี๋ยวไปผสมกันก่อนนะครับผม ซึ่ง ตอนเนี้ยเกลิดัสคลิปที่แล้วเราได้มา C1 ใช่ไหมถ้าผสมได้เกลิดัส C2 เราอาจจะเปลี่ยน list ของเราให้เป็นพระแม่บ้างเราจะได้มีตัวครบเนาะแต่ว่าอย่าผมดูอีกทีนึง <laughs> ขอผสมก่อนผสมดูการันตีก่อนว่า5ดาวบวก5ของเราเนี่ย จะได้ตัวอะไรนะครับสำหรับ O7K อุ้ย
ไม่อภัยให้พวกคนชั่วหรอกนะคะ
โอเคสวยลินลินผมยังไม่มี6ดาวเพราะว่าผมยังไม่ทำดาวเธอนะครับเพราะฉะนั้นดีมากเลยได้มาตัวแรกเลยเพราะฉะนั้นประหยัดทรัพยากรไปเยอะโอเคไอลินลินนะต้องล็อกไว้เลยนะครับไปต่อครับ ปึ๊บอุ้ยกระพริบ
ตั้งสติให้ดี ตามหลังฉันมาอย่าให้คลาด
ตัวอะไรวะ
จงดูพลังของดาบปีศาจ
ซีกโอเค
อย่า
ซีกเกิน C6 แล้วเนี่ย <laughs> ไปต่อครับเฮ้ยเอาเรื่อง มาครับคิดว่าจะได้ตัวอะไรกัน คิดว่าจะได้ตัวอะไรกันผมคิดว่า ได้พระแม่บ้างแล้วล่ะพระแม่ผมยังไม่เคยมีอยู่ใน ID เลย นะครับผมมาดูกันว่า เราจะได้ไหม นะครับอันนี้ถึงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเราผสมไปเกิน200ตัวไปแล้วนะครับคลิปนี้เรามี200ตัวนะครับเพราะฉะนั้นเกินอยู่แล้ว จัดไปนะครับอันนี้มาอ่านล่วงหน้าให้เลยนะครับตอนที่ผม on air คลิปนี้คิดว่า คนกดไลค์น่าจะ100พอดี <laughs> อันนี้เดานะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการ support จริงๆนะคลิปนี้ก็ขอเอา100ไลค์เหมือนกันนะคลิปนี้ไม่ขอไม่มากไม่มายนะครับใครเข้ามาดูอยู่ฝากกดไลค์เลยครับระหว่างดูที่ผมผสมเนี่ยกดไลค์เลยครับเอานิ้ว นิ้วของคุณไปกดไลค์ครับง่ายมากๆนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ กดไลค์จริงๆนะครับมา เราจะใกล้การันตีเต็มทนแล้วครับ อันนี้พวก6ดาวเดี๋ยวไปห้องทดลองเมลคีห้องทดลองเมลคีผมอาจจะยังไม่อัดคลิปตรงนี้เนาะ แต่เดี๋ยวดูอีกทีว่าคลิปมันจะสั้นจะยาวขนาดไหนอาจจะมีโบนัสให้นิดนึง ถ้าเกิด ถึงการันตีแล้วว่ะ ถ้าเกิดคลิปมันยังสั้นอยู่นะ อุ้ย
จงเงี่ยหูฟังเสียงจากธรรมชาติ
โอเคตกใจ
พวกท่านอ่อนแอเกินอ่านหนังสือหน่อยนะ
คิดว่าจะได้ตัวอะไร การันตีละ O7K ครับ
ตั้งใจเรียนด้วยก็ดี
เฮ้ย อะไรวะจูลี่เหรอโอ้โหจูลี่ C3
เที่ยงธรรมและดาบแห่งความยุติธรรม
โอเค เราต้องเอา
จะ
ไอ้ list ที่เราต้องไปสุ่มก็ต้องเป็นไพลกับเกลิรัสแล้วล่ะแต่เดี๋ยวผมผสมต่อเผื่อมันออก นะครับผสมต่อ ผสมต่อเอาจนหมดเลยเราเหลือประมาณ50คู่นะครับ เมื่อกี้เราไปแล้ว10คู่เนาะ นะครับ ไปต่อครับ โอเคไม่น่ามีว่ะ ไม่น่ามี โอเค ปึ๊บ อ่ะ อันนี้3คู่สุดท้ายโอเค อ่ะหมดโอ้โห ได้ตัวทองอย่างน้อยนะครับโอเค จริงๆผมมีบวก 5 เอ้ยไม่ใช่
แอดเลีย จะคงอยู่ชั่วนิรันดร์
ผมมี5 ดาวอีกนะแต่ว่าผมยังฟาร์มพวก3ดาวไปตีบวกไม่ได้นะครับผมเนี่ย5ดาวยังมีอีกประมาณ40ตัวเนาะ อีกประมาณ40ตัวแต่ว่าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวฟาร์มเพิ่มก่อนอะจังหวะนี้จังหวะสำคัญแล้วครับเราสุ่มกันต่อนะครับสำหรับ O7K นะครับผมกะจะ O7K นี่ไพลมา C6 ตัวแรกเกลิดัสตัวที่2เลย นะครับเพราะฉะนั้นเราจะซื้อเลย แล้วเกมมันฉลาดมากเลยนะครับตอนนี้ไอ้ถ้าเกิดใครซื้อแพ็คแรกไปแล้วก็แลกทุกอย่างหมดแล้วอ่ะมันจะเหลือเศษ5ตั๋วไอ้เศษ5ตั๋วเนี่ยถ้าซื้อ42บวก30บวก23เนี่ยมันจะได้95มันจะได้95เท่ากับ100พอดีเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องซื้อแพ็คนี้ก็ได้ซึ่งแพ็คนี้มัน700กว่าบาทถูกปะถ้าเกิดสมมุติว่าคนเห็นแพ็คนี้ก่อนนะแล้วเห็นว่าราคามันต่ำสุดแล้วไปซื้อแพ็คนี้ก่อนนะครับคุณต้องซื้อทุกแพ็คอะถึงจะได้การันตี เพราะฉะนั้นผมจะซื้อแค่3แพ็คนี้ก่อนนะครับผม ถ้าเกิดมันมาก่อนอาจจะซื้ออันนี้ต่อก็ได้ <laughs> นะครับผมโอเคมาเริ่มซื้อเลยครับ ไปครับ
ขอบคุณมากค่ะไว้มาใหม่นะคะ
โอเค ต่อ โปก
แหมตาถึง
เนี่ยเราจะได้95ตั๋ว นะครับผมเรียบร้อย
เลือกเก่งเหมือนกันนะคะคุณลูกค้า
อันนี้เหลือ290ซึ่งเราพอจะซื้ออันนี้นะแต่ว่าเอาไว้ก่อน นะครับผม
ดูเหมือน
เราต้องแบบใช้ตังค์ให้คุ้มค่าเนี่ยมันจะได้95ตั๋วเห็นปะ95ตั๋วบวกเศษ5ตั๋วคลิปที่แล้ว
เช็คอายุ
นะครับผมก็จะครบ 100พอดี
ยินดีต้อนรับจ้า
ก็จะครบ100พอดีนี่เลย100 100นะครับเราก็ไม่ต้องไปเสีย ตังค์เพื่อเอา20ตั๋วนั้นมานะครับผมเฮ้ยมันเกมมันฉลาดอยู่นะ คนออกแบบกาชาเนี่ยโหดมากนะครับอ่ะ list ปรารถนาเหมือนเดิมครับเกลิดัสไผ่นะครับเกลิดัสออกมาเป็น C2 ไพออกมาเป็น C3 นะครับไผ่ต้องการ C6 มากๆเลยตอนนี้อ่ะไปลุยกันเลยครับ
ขอให้ฝันเป็นจริง
ขอให้ฝันเป็นจริงอันนี้ผมได้ยินเสียงแล้วนะ <laughs> ใส่หูฟังแล้ว นะครับ มาครับเสียงมาเลยไหมล่ะ แต่ว่าผมว่าสุ่มตู้เนี้ยค่อนข้างคุ้มเพราะว่ามันได้แต่พวก4ดาวเนาะเพราะว่า4ดาวอ่ะเราไปฟาร์มแล้วก็มันจะได้ ผสมเอา O7K ได้เร็วขึ้นอีก นะครับผมเพราะฉะนั้นเป็นตู้ที่ผมกล้าลงทุนนะครับหลังจากที่ไม่ได้เติมมา หลาย คิดว่าหลายหลาย patch ละไม่ได้เติมมาเพราะว่าก็ได้ C6 มาโดยที่เราฟาร์มบี้อย่างเดียวเนาะ มันก็เรียกว่านักบริหารบี้ <laughs> แต่จริงๆก็ดวงดีด้วยระดับหนึ่งนะครับผม แต่จะพูดดวงดีไม่ได้เดี๋ยวคนกด dislike ต้องกดไลค์นะผมอุตส่าห์เติมมานี่เดือนนี้ patch นี้นะ patch นี้ patch เดียวผมเติมไปร่วม 10,000 แล้วนะเพราะฉะนั้นต้องกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับอีก50เนี่ยไม่มีเสียงอะไรเลยเห็นปะ มันไม่มีทองให้ผมเลยอ้าวพูดปุ๊บมาปั๊บเลยวะ โอ้โหทองล่าง บาริสต้าโอเคเฮ้ยห้องทดลองเมลคีได้เฮ้ย
เปรียบดังฟ้าสวรรค์และความปรารถนา
ยูชินเหรออ้าวปาสคาวโอเคปาสคาวก็เดี๋ยวทำ C12 ไปเลย โอเคทองล่าง2ตัวแหมต้องให้บ่นวะ ต้องให้บ่นนะ แต่เมื่อกี้มันไม่มีกระพริบเลยนะ <laughs> เมื่อกี้มีกระพริบตัวเดียวกระพริบตัวหนึ่งนี่ว่ะไป โอ้โหเงียบเห็นปะเงียบเชียบอุ้ยกระพริบ2เอาเรื่อง ฮึบโอ้ทองล่างอีกอารากอนอ่ะเราได้ห้องทดลองเมลคีโอ้บาริต้าอีกอะ โอ้ rate up หรือเปล่าครับเนี่ย เรทอัพหรือเปล่าโอเคอ่ะก็ถือว่ายังคุ้มอยู่นะ ผมไม่เคยได้ทองเยอะอะไรขนาดนี้จากตู้ O7K เลยนะยิ่ง patch ผ่านๆมานี่ไม่มีเลยอ่ะ มาครับ10ตั๋วสุดท้ายครับการันตีแน่นอน เสียงมาอยู่แล้วครับเพราะว่า O7K มันจะออกนะครับ มาลุ้นกัน การันตีอยู่แล้วล่ะกิ้ง กึ๊บโอเค ตัวอะไร ตัวอะไร เฮ้ยเรา เผลอไปคลิกแล้วดิเผลอไปคลิกแล้วครับเฮ้ยกิริดัสเหรอโอเคปากเกล C2
หน้าไหนก็ขวางข้าไม่
โอเคเกลิดัส C2 โอเคครับ เดี๋ยวไปอัพเลย นะครับผมเดี๋ยวไป ห้องทดลองเมลคีดีไหมเนี่ยแต่มันต้องปั้นตัวละครเพิ่มตอนนี้3ดาวไม่พอด้วยเดี๋ยว ห้องทดลองเมลคีไปนี่แล้วกันไปทำตอนไลฟ์
จะคงอยู่ชั่วนิรันดร์
นะครับผม โอเคข้ามขีดจำกัดเท่ากับว่า2คลิปนี้กับคลิปที่แล้วก็จะเป็นกิริดัส ทั้งคู่เลยนะครับตู้ของผมก็จะได้กิริดัส C2 มา C2 ทำอะไรได้ C2 จะเพิ่มในเรื่องของลด อัตราปรับใช้ผล เพิ่มขึ้นลดอัตราปรับใช้ผล 26% ก็คือติดเพิ่มขึ้น 26% ป่ะ ลดอัตราปรับใช้ผลนี่เหรอลดอัตราปรับใช้ผล โอเคอ๋อจาก20เป็น26เพิ่มมา 6% เพิ่มมา 6% นะครับผมก็โอเคเกริดัสมัน guild war ได้นะครับแล้วก็ PVP ทีมถึกได้ด้วยนะครับผมแต่ตอนนี้ใช้ทีมกายภาพอยู่เนาะ
จะคงอยู่ชั่วนิรันดร์
โอเคเดี๋ยว ห้องทดลองเมลคีเดี๋ยวผมไปฟาร์มเพิ่มก่อนนะต้องเอา ruby มาฟาร์มพวก3ดาวมาอัพพวก4ดาว4ดาวทองอะไรพวกนี้นะครับผมก็ห้องทดลองเมลคีก็คงจะเป็นในไลฟ์ละกันนะครับผม
อ้าวหนูทดลองนี่
ตรงนี้นะครับเนี่ยก็6ดาวก็เยอะอยู่ หรือเราเอาซีกไม่ <laughs> เดี๋ยวห้องทดลองเมลคีมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะครับเดี๋ยวต้องไป ฟาร์มเพิ่มด้วยนะครับผม นี่ผมจะทำภารกิจอันนี้ด้วยไม่ใช่อะไรผสมอัศวินแล้วมันได้อันนี้ <laughs> ไม่ใช่อะไรมันต้องอัดวันนี้ที่ทำล่วงหน้าเนี่ยนะครับผมแต่ผมก็เชื่อมั่นเหลือเกินนะครับว่าทุกคนจะกดไลค์ให้ผม นะครับคลิปนี้เอาทะลุ100ไปเลยเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์
คงอยู่ชั่วนิรันดร์
กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงแล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์นะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ